อย่าเพิ่งเริ่มทำธุรกิจถ้าคุณยังไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าคุณจะทำธุรกิจนะครับแผนธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันจะเปรียบเสมือนหางเสือเรือนะครับที่จะคอยคุมทิศทางให้คุณไปในทิศทางที่มันน่าจะต้องไปนะครับรวมไปถึงว่ามันจะเป็นตัวที่บอกอีกว่าคุณควรจะต้องทำหรือว่าไม่ควรทำอะไรนะครับซึ่งแผนธุรกิจที่ดีเนี่ยครับมันไม่ควรอยู่แค่ในหัวสมองของคุณนะครับเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปสักหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหรือว่าหนึ่งปี คุณอาจจะลืมมันไปได้นะครับรวมไปถึงว่าทีมงานคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นภาพธุรกิจเหมือนกับที่คุณเห็นเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญครับที่คุณควรจะต้องเขียนแผนธุรกิจขึ้นมาแต่ว่าการจะเขียนแผนธุรกิจฉบับเต็มเนี่ยครับมันใช้เวลานานบางทีเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลักวันนะครับหรือว่าหลักสัปดาห์เลยก็ได้นะครับในคลิปคลิปนี้ในวันวันนี้นะครับผมก็เลยจะมี shortcut ละกันนะครับวิธีการเขียนแผนธุรกิจที่ใช้เวลาสั้นกว่านะครับด้วยกระดาษแค่แผ่นเดียวซึ่งไอ้วิธีการเขียนอย่างนี้ครับมันเรียกว่า Business Model Canvas นะครับรับรองว่าพอคุณฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับเวลามันอาจจะใช้มากกว่า ยี่สิบ นาทีนะครับแต่ว่าพอคุณฟังจบคุณเข้าใจปุ๊บแล้วคุณไปลองเขียนจริงๆเนี่ยครับถ้าคุณมีแผนในหัวอยู่แล้วผมคิดว่าคุณน่าใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับในการเขียนแผนธุรกิจของคุณออกมาลงบนกระดาษแผ่นนี้อย่างแน่นอนครับ Business Model Canvas คืออะไรจะเขียนออกมาให้ดียังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Business Model Canvas คือแผนธุรกิจขนาดกระทัดรัดนะครับคือหนึ่งแผ่นอันนี้เลยนะครับคิดขึ้นมาโดยบริษัทที่ชื่อว่า Strategyzer นะครับประกอบไปด้วย เก้า ช่องนะครับเป็น เก้า มิติที่คุณควรจะต้องรู้สำหรับการวางแผนธุรกิจของคุณครับก่อนที่ผมจะไปพูดถึง Business Model Canvas นะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วหลักการแนวคิดต่างๆเนี่ยครับผมก็เอามาจากตัวบริษัทที่ชื่อว่า Strategyzer นี่แหละครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเอามาแชร์เพิ่มเติมนะครับมันจะเป็นเรื่องของตัวอย่างต่างๆนะครับรวมถึงประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่จะไปดูช่องแต่ละช่องนะครับผมขออนุญาตอธิบายภาพรวมก่อนละกันนะครับคือตัว Business Model Canvas นะครับเห็นแผ่นใหญ่ๆหนึ่งแผ่นอันนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองโซนหลักๆคือฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นส่วนของ backstage คือเป็น back end ของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง finance เอช อาร์ หรือว่าเป็น operation ส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือ front stage คือส่วนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง marketing sales หรือว่า service ต่างๆนะครับอันนี้คือทำให้เห็นภาพเบื้องต้นก่อนละกันว่าแบ่งเป็นสองฝั่งหลักๆนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มต้นอธิบายทีละช่องนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยตัว Business Model Canvas มี เก้า ช่องใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมีการแบ่งย่อยอีกนะครับ โดยที่อันแรกมันจะเป็นของ Infrastructure นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย Key Activities หรือว่ากิจกรรมหลักที่ต้องทำนะครับ แล้วก็เป็น Key Resource ทรัพยากรหลักที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ Key Partners พันธมิตรทางธุรกิจหลักที่ร่วมมือด้วยนะครับ มีทั้งหมด สาม อย่างนี้นะครับที่เป็น Infrastructure คือคือเป็นโครงพื้นฐานของธุรกิจของคุณเนี่ยแหละครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายทีละอันละกันนะครับ อันแรกคือ key activities นะครับ คือเป็นกิจกรรมหลักที่คุณต้องทำเพื่อส่งมอบตัวสินค้าหรือว่าบริการของคุณเนี่ยให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งตัวอย่างของกิจกรรมหลักที่คุณต้องทำเนี่ยมีหลากหลายอย่างเลยนะครับ เช่นการทำ production เช่นการออกแบบการผลิตการควบคุมคุณภาพการซ่อมบำรุงนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของ research development นะครับ เช่นการพัฒนาสินค้า การพัฒนาขั้นตอนการทำงานนะครับ หรือว่าเป็นการทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับตัวสินค้าหรือบริการของคุณนะครับ หรือว่าจะเป็น marketing ก็ได้นะครับ การวางแผนการตลาด การทำแคมเปญ การซื้อสื่อนะครับ การบริหารความสัมพันธ์กับพวก media หรือว่า อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ก็จะเป็นส่วนของ marketing นะครับ สุดท้ายคือจะเป็น sales แล้วก็ customer service นะครับ การขายหรือว่าการให้บริการ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมหลักที่ปกติแล้วเนี่ยธุรกิจหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะขายสินค้าหรือบริการต้องทำนี่คืออย่างแรกนะครับ อันที่ สอง คือ key resource นะครับ key resource คือทรัพยากรหลักที่ต้องใช้ ซึ่งการจะทำของออกมาขายเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าหรือว่าบริการ คุณจะต้องมีทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตสินค้าหรือบริการขึ้นมา ซึ่งไอตัว key resource หรือทรัพยากรเนี่ยครับแบ่งง่ายๆออกเป็น สี่ อย่างละกันนะครับ อย่างแรกคือที่เป็น physical resource นะครับหรือว่าทรัพยากรที่จับต้องได้ เช่นพวกวัตถุดิบตัวสินค้า หรือว่าตัว raw material ต่างๆอ่ะอันนี้คืออันแรกนะครับ อันที่ สอง คือ human resource คือทรัพยากรในแง่ของบุคคลนะครับ เช่นพนักงานในบริษัทหรือว่าฟรีแลนซ์นะครับ อันนี้คือแทบทุกบริษัทเนี่ยต้องมีเลยนะครับ โดยเฉพาะบริษัทที่อยู่ในธุรกิจสายบริการ เช่น agency consult เนี่ยครับจะมี part ที่เป็น human resource เนี่ยค่อนข้างหนักนะครับ อันที่ สาม คือ intellectual resource นะครับ ทรัพยากรทางปัญญา เช่นพวกลิขสิทธิ์นะครับ สิทธิบัตรหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับ พวกซอฟต์แวร์นะครับก็อาจจะเป็นส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อะไรที่คุณสามารถจดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ก็ถือเป็น intellectual resource นะครับ สุดท้ายคือ financial resource นะครับ ทรัพยากรทางการเงิน เช่นการลงทุนนะครับ การที่คุณลงทุนมา หรือว่าคุณไปกู้เงิน หรือว่าคุณไปหานักลงทุนมานะครับ อันนี้คือตัว key resource ของธุรกิจที่ที่จะมีได้นะครับ อันที่ สาม คือ Key Partners นะครับ พันธมิตรหลักทางธุรกิจที่คุณร่วมมือด้วยนะครับ ไปคนเดียวไปได้ไกล แต่ว่าไปด้วยกันเนี่ยไปได้ไกลกว่านะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาคุณทำธุรกิจแล้วกัน แน่นอนเลยว่าคุณคงไม่ได้เป็นหัวเดียวกระเทียมลีบ ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ คุณอาจจะมีpartner ต่างๆ ที่คุณต้องทำงานร่วมด้วย ซึ่งข้อมูลที่คุณจะต้องใส่ในช่องของ Key Partners อันนี้นะครับก็เป็นคนเป็นบริษัทนะครับที่คุณเนี่ยต้องทำงานด้วยนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ย Key Partners นะครับจะแบ่งออกเป็น สี่ อย่างง่ายๆ อย่างแรกนะครับคือเป็น strategic alliance between non-competitors นะครับ แปลไทยง่ายๆคือว่าจะเป็นการร่วมมือกับคนหรือบริษัทที่ไม่ใช่คู่แข่งกันนะครับ เช่นการที่บริษัท delivery นะครับขนส่งเนี่ยจับมือกับธนาคารเพื่อปล่อยกู้อ่ะอันนี้ก็จะเป็น strategic alliance between non-competitors นะครับ ถัดมาคือ co-opetition นะครับ การร่วมมือกับคู่แข่ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือสายการบินต่างๆเนี่ยที่เขาจับมือเป็นพันธมิตรกันนะครับ ตัวอย่างที่เห็นก็เท่าที่ผมจำได้แล้วกันคือ Star Alliance นะครับ เป็นสายการบินเหมือนกันนะครับที่อาจจะ operate ในต่างประเทศกันอาจจะมีทับกันบ้าง แต่ว่าก็จะมา รวมกลุ่มกันเพื่อทำให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ อันที่ สาม คือ joint ventures นะครับ การร่วมธุรกิจกันนะครับ คือบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยอาจจะมีจุดแข็งที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเขาเนี่ยก็จะหยิบจุดแข็งตัวเองมานะครับ แล้วก็เอามา merge กันมาร่วมมือกัน ตัวอย่างของประเทศไทยที่เห็นได้ชัดเนี่ยคือบริษัท ไลน์ วงในแล้วก็ Lalamove นะครับ ไลน์ เนี่ยมีฐาน user นะครับ มีโปรแกรมแชทนะครับ วงในนะครับมีรีวิวของร้านอาหาร Lalamove เนี่ยครับมีเรื่องของการขนส่ง เขาก็เลยมาผสมรวมกันนะครับ สร้าง service ใหม่ขึ้นมาที่เป็นเหมือนวงใน ไลน์ แมน นะครับ ตอนนี้ควบรวมกันและชื่อว่าวงใน ไลน์ แมน เป็น service ใหม่ที่เกิดจาก joint venture นะครับ สุดท้ายคือเป็น buyer supplier relationships นะครับ เช่นเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ซื้อผู้ขายกันนะครับ เช่นการที่บริษัทเครื่องผลิตเครื่องดื่มเนี่ยอาจจะเป็นพันธมิตรกับบริษัทที่ผลิตเครื่องบรรจุขวดเป็นต้นนะครับ อันนี้คือจะเป็นเรื่องของ partner นะครับมีทั้งหมด สี่ อย่างอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว infrastructure หลักๆนะครับ เป็นเรื่องพื้นฐานของธุรกิจ ถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงต่อนะครับคืออันที่ สอง คือ offerings นะครับ คือสิ่งที่เรามอบให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งตัวแรกที่ผมขอพูดถึงคือเป็น value proposition นะครับ แปลไทยง่ายๆคือคุณค่าที่เหมือนคุณส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาทำธุรกิจใช่ไหมครับ คือคุณจะอยู่รอดได้ไปต่อได้ดีเนี่ย คุณต้องส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้านะครับ คุณจะไม่ใช่เป็นลักษณะอุ้ย take อย่างเดียวนะครับ ขายของเพื่อเก็บเงินมาอย่างเดียวนะครับ คุณต้องส่งมอบคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับลูกค้านะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณส่งมอบคุณค่ามากกว่าที่คุณรับคุณค่ามาเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนหรือว่าบริษัทที่มีคุณค่าครับ ซึ่งถามว่าตัว value proposition เนี่ยครับมันเขียนยังไงนะครับ ผมชอบ format อันนี้ของ Steve Blank มากนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากในการเริ่มเขียนตัว value proposition นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าให้ใช้ framework นี้ครับ เขาบอกว่า we help X do Y by doing Z นะครับ คือแปลเป็นไทยว่าเราช่วยให้กับ X ทำ Y นะครับ โดยที่เราทำ Z นะครับ คือถ้ายกตัวอย่างเมื่อกี้แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่าง Line Man นะครับ เราช่วยให้คนไทยนะครับ สามารถได้กินอาหารดีๆนะครับ โดยที่มีเราเป็นตัวกลางที่ช่วยขนส่งให้ อ่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือตัว value proposition อ่าโดยที่ X เนี่ยครับ สรุปง่ายๆคือ X เนี่ยจะเป็นตัวกลุ่มลูกค้าที่คุณหมายตานะครับ ส่วน Y เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เขาจะได้รับ ส่วนตัว Z นะครับ ตัว Z เนี่ยคือจะเป็นตัวคุณค่าที่คุณส่งมอบให้กับตัวพวกเขา อันนี้คือตัว framework ง่ายๆ ถัดมานะครับ ถัดมาคือเมื่อกี้เป็นเรื่องของ offerings ใช่ไหมครับ ที่เป็น value proposition และ ถัดมาคือเป็น customers และเป็นเรื่องของลูกค้านะครับ อันที่อยากจะให้เขียนถัดมานะครับ ให้รู้จักถัดมาคือเป็น customer segments นะครับ customer segments อ่ะเป็นกลุ่มลูกค้า โดยปกติแล้วเนี่ยครับ customer segment แบ่งง่ายๆเป็น ห้า กลุ่มละกันนะครับ กลุ่มแรกคือ mass market นะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายกว้างๆ ที่ไม่เฉพาะเจาะจงเท่าไหร่นะครับ คือตัวอย่างของตัว ธุรกิจที่อาจจะ target mass market เนี่ยก็อาจจะเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับที่ขายคนทั่วไปนะครับคนทั่วประเทศเนี่ยสามารถใช้งานสินค้าเหล่านี้ได้ ถัดมานะครับคือ niche market คือตลาดแบบเฉพาะนะครับซึ่งบริษัทที่ target niche market เนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยจะขายสินค้าหรือบริการที่เป็นสินค้าหรือบริการที่เรียกว่า high involvement นะครับคือลูกค้าของพวกเขาเนี่ยต้องมีการคิดต้องมีการพิจารณาก่อนตัดสินใจเนี่ยค่อนข้างเยอะ ตัวอย่างเช่น บริการที่ปรึกษาสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับหรือว่าบริการที่ปรึกษากฎหมายสำหรับบริษัทขนาดใหญ่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราจะเจาะ niche market เลยนะครับเจาะผู้บริหารระดับสูง หรือว่าเจาะเรื่องกฎหมายของบริษัทขนาดใหญ่ ถัดมาคือ segmented นะครับคือกลุ่มเป้าหมายแบ่งส่วนนะครับคือคุณจะต้องมีสินค้าหรือบริการเนี่ยที่อาจจะตอบโจทย์คนมากกว่า หนึ่ง กลุ่มนะครับโดยที่ core service core product ของคุณเนี่ยก็ยังเป็นของเดิมนะครับตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นที่ปรึกษากฎหมายใช่ไหมครับคือตัวตัวที่เป็น segmented เนี่ยคุณอาจจะแบ่ง segment เป็น segment เรื่องของการจัดการมรดกนะครับหรือว่าจัดการเรื่องภาษี หรือว่าจัดการเรื่องธุรกิจต่างประเทศก็ได้นะครับอันนี้คือ segmented นะครับกลุ่มลูกค้าที่มันแบ่งส่วนกันไป คือคุณยังส่งมอบบริการกฎหมายเหมือนเดิมอยู่นะครับเพียงแต่ว่าความต้องการนะครับหรือตัวกลุ่มลูกค้าเองเนี่ยจะต่างกัน ถัดมานะครับคือ diversify นะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันไปเลยนะครับโดยที่สิ่งที่มันยังคงอยู่แล้วกันนะครับคือคุณยังคงใช้ทรัพยากรที่คุณมี resource ที่คุณมีเนี่ยในการส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้ากลุ่มเหล่านี้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเป็นบริษัทที่มีความรู้ด้าน ไอ ที ใช่ไหมครับคุณก็เลยรับทำเว็บไซต์ให้กับบริษัทขนาดใหญ่ ในขณะเดียวกันคุณก็จะมี service แยกอีกอันหนึ่งนะครับ คือคุณใช้ความรู้ด้าน ไอ ที เนี่ยคือในการเขียนแอปขึ้นมาในการทำพวก Delivery นะครับขนส่งนะครับเพื่อที่คุณจะได้เอาความรู้ที่คุณมีเนี่ยไปเหมือนหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับที่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับลูกค้ากลุ่มเดิมเลยนะครับอย่างเคสเคสนี้เนี่ยลูกค้ากลุ่มเดิมคือบริษัทขนาดใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าคุณเอาความรู้ที่คุณมีเนี่ยไปสร้าง Delivery App นะครับที่เป็นกลุ่มลูกค้าขนาดย่อยนะครับคนทั่วไปแทน ถัดมานะครับอันสุดท้ายแล้วนะครับคือ Multi Site นะครับคือกลุ่มเป้าหมาย สอง กลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกัน โดยที่คุณเนี่ยเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อคน สอง กลุ่มนี้เข้าด้วยกันนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นโมเดลเหมือน Marketplace เช่นคุณทำเว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อทำให้คนที่อยากจะปล่อยบ้านกับคนที่อยากจะซื้อบ้านเนี่ยมาเจอกันอ่าอันนี้คือจะเป็นแบบ multi site นะครับ ถัดมานะครับอันที่ หก แล้วนะครับคือช่องทางนะครับคือต่อให้คุณจะมีสินค้าหรือบริการที่ดีที่เจ๋งแค่ไหนเนี่ยครับถ้าคุณขาดช่องทาง คุณก็จะเข้าไปไม่ถึงลูกค้าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญมาก ผมขอแบ่งช่องทางง่ายๆเป็น สาม ช่องทางละกันเป็น paid own earn paid เนี่ยคือช่องทางที่คุณไปจ่ายเงินเพื่อซื้อมา ตัวอย่างเช่น การไปซื้อโฆษณา Facebook Ads นะครับการไปซื้อโฆษณาทีวีนะครับอันที่ สอง คือ earn นะครับการที่คุณได้มาได้ พี อาร์ มานะครับตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นการที่พวกเพจดังๆนะครับพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยพูดถึงสินค้าหรือบริการของคุณนะครับโดยที่คุณไม่ได้จ่ายเงินให้เขานะครับคือของคุณดีมากเจ๋งมากจนเขาอยากจะพูดให้คุณนะครับสุดท้ายคือ own media คือช่องทางที่คุณเป็นเจ้าของเองนะครับก็ถ้าเกิดเป็นออนไลน์นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ ถ้าเกิดเป็นออฟไลน์เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหน้าร้านนะครับที่พอมีคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับคือหน้าร้านที่เป็นพื้นที่ของคุณเลยเนี่ยคุณก็จะเป็นเหมือน own media ไปด้วยเหมือนกันครับ อันที่ เจ็ด นะครับคือเป็น customer relationship นะครับเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีกับลูกค้าของคุณนะครับซึ่งตัว customer relationship เนี่ยครับความสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยปกติแล้วจะแบ่งเป็น ห้า อย่างละกันนะครับซึ่งในหนึ่งธุรกิจเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์กับลูกค้ามากกว่า หนึ่ง อย่างก็ได้นะครับอย่างแรกเนี่ยเป็น personal assistance นะครับก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ช่วยส่วนบุคคลนะครับคือธุรกิจแบบนี้จะมีความสัมพันธ์กับลูกค้าคนต่อคนเลยนะครับตัวอย่างเช่นทำสูทแบบสั่งตัดนะครับคุณ personalize ประสบการณ์ให้กับลูกค้าเนี่ยรายคนเลยนะครับถัดมาคือ dedicated personal assistant นะครับคือจะเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ช่วยส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับธุรกิจแบบนี้ครับจะเป็นธุรกิจที่มีการขายสินค้าหรือบริการเนี่ยแบบเดียวก่อนหน้าเลยนะครับแต่ว่าจะมีความลึกซึ้งในความสัมพันธ์มากกว่าเช่นคุณอาจจะมีทีมงานนะครับ สามสี่ คนดูแลลูกค้าเจ้าเนี่ยเจ้าเดียวโดยเฉพาะเลยตัวอย่างเช่น Digital Agency แล้วกันนะครับที่ดูแลลูกค้าขนาดใหญ่นะครับลูกค้าระดับบริษัทมหาชนเนี่ยหนึ่ง account เนี่ยอาจจะมีคนดูแลเนี่ย ห้าถึงสิบ คนก็เป็นไปได้นะครับถัดมานะครับคือ self service แล้วก็ automated service นะครับเป็นความสัมพันธ์แบบที่ลูกค้าเนี่ยเขาช่วยตัวเองนะครับคือธุรกิจแบบนี้นะครับมักจะมีความสัมพันธ์กับลูกค้าโดยที่เขาเองเนี่ยไม่ต้องปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าโดยตรงนะครับให้ใช้ระบบอัตโนมัติต่างๆเนี่ยในการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับเช่นเเรามีเว็บไซต์นะครับมันมีเว็บไซต์มีสินค้าอยู่ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วกด add to cart นะครับใส่ตะกร้าแล้วก็ check out เองได้โดยที่ไม่ต้องมีคนเลยนะครับอันนี้ก็จะเหมาะมากกับธุรกิจที่เป็นพวก e-commerce ต่างๆหรือว่าบริการสตรีมมิ่งนะครับที่แนะนำหนังให้กับลูกค้าอย่างอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็จะเป็น self service เหมือนกันถัดมานะครับคือ communities ครับเป็นความสัมพันธ์แบบเครือข่ายนะครับธุรกิจแบบนี้นะครับมันจะสร้างความสัมพันธ์ให้กับตัวลูกค้าที่อยู่ใน ecosystem นะครับตัวอย่างเช่นเป็น social network สำหรับคนที่รักการออกกำลังกายเป็นต้นนะครับสุดท้ายนะครับคือความสัมพันธ์แบบ co-creation คือทั้งตัวแบรนด์ตัวบริษัทกับลูกค้าเนี่ยมาร่วมมือกันนะครับเพื่อสร้างสรรค์ตัวสินค้าหรือบริการขึ้นมาตัวอย่างเช่นร้านหนังสือเนี่ยอาจจะเปิดโหวตได้ครับว่าลูกค้าเองเนี่ยอยากจะให้เอาหนังสือเล่มไหนมาขายนะครับหรือว่าร้านไอศครีมให้เปิดโหวตได้ว่าอยากจะให้ทางร้านไอศครีมเนี่ยผลิตไอศครีมรสชาติไหนนะครับ ถัดมานะครับอันที่ แปด คือเรื่องของ cost structure นะครับคือโครงสร้างต้นทุน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าจากรูปเนี่ยอยู่เป็นฐานเลยเป็นข้างล่างนะครับถ้าคุณบริหารจัดการต้นทุนได้ดีเนี่ยครับมันก็จะทำให้คุณมี advantage นะครับเหนือคู่แข่ง แต่ว่าถ้าเกิดคุณบริหารไม่ดีเนี่ย cost คุณก็จะเยอะมากนะครับคุณก็อาจจะแข่งขันกับคนอื่นไม่ได้ก็ได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับการจำแนกต้นทุนเนี่ยมันจะมีมากมายหลายวิธีมากเลยครับซึ่งสำหรับตัวผมเองแล้วกันนะครับเวลาที่ผมเขียนตัว business model canvas เนี่ยผมมักจะชอบจำแนกต้นทุนเป็นหน้าที่ในงานต่างๆนะครับตัวอย่างเช่นแบ่งเป็น Marketing แบ่งเป็น Sales แบ่งเป็น Finance แบ่งเป็น เอช อาร์ เป็นต้นนะครับผมค่อนข้างชินกับรูปแบบนี้นะครับแบบนี้เป็นพื้นฐาน simple ที่สุดเลย สาเหตุที่ผมแบ่งตัว cost structure ใน Business Model Canvas อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมจะได้เห็นตัว structure ผมง่ายๆเลยครับว่าเนี่ยผมต้องมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรบ้าง ซึ่ง cost structure นะครับวิธีการจำแนกเนี่ยมันอาจจะมีวิธีอื่นด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งมันอาจจะเหมาะกับเรื่องการไปวิเคราะห์เรื่องตัวเลขไปทำบัญชีมากกว่านะครับในความเห็นผมเนี่ยการแบ่ง cost structure ตามหน้าที่ต่างๆในกิจการเนี่ยดูง่ายเข้าใจง่ายครับ สุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่สำคัญที่สุดมากๆเหมือนกันคือเรื่องของ revenue stream นะครับคือรายได้นะครับรายได้เนี่ยเปรียบเสมือนเส้นเลือดที่จะมาหล่อเลี้ยงธุรกิจของคุณนะครับถ้าคุณมีรายได้ต่ำกว่าตัว cost structure เนี่ยคุณก็อาจจะมีปัญหานะครับหรือว่าถ้าคุณมีรายได้สูงกว่ามากๆเนี่ยครับแสดงว่าธุรกิจคุณเนี่ยไปได้ดีมากนะครับซึ่งที่มาของรายได้มีหลากหลายมากเลยนะครับก็เดี๋ยวแชร์ให้ฟังทีละอันละกันนะครับอันแรกคือเป็น asset sales นะครับเป็นการขายสินค้าที่มันจับต้องได้นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า tangible product เช่นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อาหารเครื่องดื่มเป็นต้นนะครับอะไรที่มันจับต้องได้ ถัดมานะครับอันที่ สอง คือ service fee นะครับเป็นการขายบริการภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า intangible product นะครับเช่นการขายบริการที่ปรึกษาต่างๆนะครับที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาการให้บริการการตลาดออนไลน์เป็นต้นครับถัดมานะครับคือ usage fee นะครับการขายตามการใช้งานของลูกค้า ใช้มากจ่ายมากใช้น้อยจ่ายน้อยนะครับตัวอย่างเช่นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็ถัดมารูปแบบถัดมานะครับเป็น subscription fee นะครับการขายค่าใช้บริการเนี่ยเป็นรายเดือนเป็นรายปีเหมาๆนะครับตัวอย่างพวกสตรีมมิ่งดูวิดีโอต่างๆนะครับเช่นคุณจะเหมือนสมัคร Netflix เนี่ยคุณก็เสียเดือนหนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาทเป็นต้นนะครับอันนี้เป็น subscription fee นะครับถัดมาคือ lending renting แล้วก็ leasing นะครับการให้ยืมหรือให้เช่านะครับตัวอย่างเช่นการให้ยืมให้เช่าชุดแต่งงานนะครับพอเช่าเสร็จแล้วก็เอามาคืนนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งถัดมานะครับคือ licensing คือการที่บริษัทที่ผลิตภาพยนตร์เนี่ยขายตัวลิขสิทธิ์ตัวละครเนี่ยให้กับร้านของเล่นละกันไปผลิตโมเดล fiction ต่อเป็นต้นครับ ถัดมาคือ brokerage fee นะครับ เป็นค่าธรรมเนียมนายหน้า เช่น การที่คุณจ้างโบรกเกอร์ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยครับซื้อขายตัวสินทรัพย์ต่างๆ แล้วเขาก็จะได้ค่าส่วนต่าง ค่าส่วนแบ่งไปนะครับ เป็น brokerage fee สุดท้ายนะครับคือตัว advertising การจ่ายเงินค่าโฆษณา เช่นการที่บริษัทอย่าง Facebook Google เนี่ยทำโมเดลโฆษณาขึ้นมา พวกช่องทีวีต่างๆ พวกเพจดังๆนะครับรับโฆษณาต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลในการหารายได้อีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในความเห็นผมนะครับ เวลาตอนที่คุณเขียน revenue stream เนี่ยครับแนะนำให้คุณเขียนพยายาม list เนี่ยครับช่องทางในการสร้างรายได้ออกมาให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับแล้วค่อยตัดตัวที่มันเป็นไปได้น้อยไม่ค่อย make sense ออกไปนะครับการทำอย่างนี้ครับมันจะทำให้คุณเหมือนคิดถึงความเป็นไปได้ทุกช่องทางนะครับในการหารายได้ให้กับธุรกิจของคุณครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์เพิ่มเติมถึงวิธีการเขียนละกัน หลักการเขียน Business Model Canvas นะครับ คำแนะนำแรกนะครับคือแนะนำให้ค่อยๆ เขียนทีละข้อเป็นลำดับไปนะครับโดยผมคิดว่าการเขียน Business Model Canvas ที่ดีเนี่ยครับไม่ได้เขียนมาจากซ้ายไปขวา แต่ว่าจากขวาไปซ้าย คืออิงจากตลาดอิงจากลูกค้าก่อนนะครับแนะนำว่าข้อมูลกลุ่มแรกนะครับข้อมูลชุดแรกเลยที่คุณควรใส่เนี่ยจะเป็น customer segment นะครับดูก่อนเลยว่าใครเป็นลูกค้าของคุณนะครับเมื่อพอรู้แล้วเนี่ยว่าลูกค้าเป็นใครใช่ไหมครับให้คุณไปดูว่า value proposition คุณเนี่ยคืออะไร คือคุณมีอะไรเนี่ยส่งมอบให้ลูกค้ากลุ่มนี้บ้างนะครับพอคุณเข้าใจ value proposition แล้วเนี่ยครับก็มาดูต่อว่าคุณจะส่งมอบคุณค่าเหล่านี้ผ่านช่องทางไหน และก็ความสัมพันธ์ของคุณกับลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือฝั่งขวานะครับฝั่งที่เป็น front front stage นะครับถัดมานะครับก็ให้มาดูเรื่องของ revenue stream นะครับดูว่าคุณจะหารายได้จากช่องทางไหนนะครับแล้วก็ คุณต้องใช้ Key Resource อะไรบ้าง ทรัพยากรหลักคืออะไร Key Activities นะครับ กิจกรรมหลักที่คุณต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คุณต้องไป partner ไปมีพันธมิตรกับใครบ้างนะครับ เพื่อที่จะทำให้คุณส่งมอบสินค้าหรือบริการได้นะครับ จากนั้นเนี่ยสุดท้ายที่เขียนก็คือเรื่องของ cost structure แหละ ดูว่าการที่คุณจะ target ลูกค้ากลุ่มนี้ดำเนินกิจการแบบนี้หารายได้แบบนี้ คุณจะมี cost structure ยังไงบ้างครับ ซึ่งการเขียน business model canvas แบบนี้เนี่ยครับจะทำให้คุณสามารถไล่สิ่งต่างๆเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนได้ คิดต่างๆ เป็นเหตุและเป็นผลซึ่งกันและกันนะครับ คำแนะนำที่สองนะครับคือหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับถ้าคุณมี partner ทางธุรกิจเนี่ยผมแนะนำให้คุณเอา partner ของคุณเนี่ยมาสุมหัวรวมกันกับคุณนะครับช่วยกันคิดช่วยกันเขียนนะครับแล้วก็ตัว Business Model Canvas เนี่ยมันเป็นกระดาษอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งคุณก็สามารถปริ้นในแผ่นใหญ่ๆออกมาได้นะครับแล้วก็คุณก็มานั่งคุยกัน brainstorm กันแล้วครับแล้วก็ใช้เหมือน post it เนี่ยในการที่เอามาแปะนะครับเพื่อดูว่าแต่ละอย่างเนี่ยคุณควรจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปนะครับอะไรที่ไม่ make sense ไม่เห็นด้วยคุยกันแล้วเอ้ยคิดว่าไม่มีดีกว่าดึงออกง่ายๆเลยนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งวิธีในการที่จะทำให้คุณสามารถเขียน Business Model Canvas เนี่ยออกมาได้ดีขึ้นนะครับคือมันอาจจะใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ นาทีตามที่ผมโฆษณาแหละแต่ว่าพอคุณมีเพื่อนร่วมงานนะครับมาช่วยคิดด้วยเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนช่วยลับความคิดเนี่ยให้แหลมคมมากยิ่งขึ้นนะครับมองให้รอบมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนะครับคือถ้าจะเขียนให้ดีแนะนำว่าให้ไปศึกษาตัวอย่างจากคนอื่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัวอย่าง Business Model Canvas เจ๋งๆเนี่ยมากมายเลยของบริษัทระดับโลกนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่า Business Model Canvas ของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นยังไง ให้คุณเข้าไปที่อากูอย่าง Google นะครับแล้วไป search เลยว่าคุณอยากรู้ Business Model Canvas ของบริษัทนี่นี่นี่นะครับผมคิดว่าหลายๆบริษัทนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่ดังเนี่ยมีคนทำ Business Model Canvas นะครับขึ้นมาวิเคราะห์ไปแล้วเหมือนกันครับอย่างรูปนี้เป็นต้นนะครับคือผมลอง search คำว่า Business Model Canvas เนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างมากมายหลากหลายที่โชว์ให้ผมดูนะครับคือคุณการที่คุณไปเรียนรู้นะครับจากคนอื่นเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าการที่คุณมาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ สรุปนะครับและนี่คือวิธีการเขียน Business Model Canvas อย่างง่ายๆนะครับผมมั่นใจว่าถ้าคุณลองเอาเนื้อหาที่ผมแชร์ในคลิปคลิปนี้นะครับไปลองทำดู step by step นะครับคุณจะสามารถเขียน Business Model Canvas ออกมาได้ โดยใช้เวลาไม่นานไม่ถึง ยี่สิบ นาทีแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกเนี่ยครับตัว Business Model Canvas อันนี้นะครับหนึ่งแผ่นอันนี้เนี่ยครับมันจะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นละกันนะครับทำให้คุณเห็นภาพธุรกิจอย่างง่าย แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเหมือนวางแผนให้กับธุรกิจของคุณอย่างจริงจังนะครับผมก็แนะนำให้คุณลองหยิบบางส่วนใน Business Model Canvas เนี่ยไปลง detail เพิ่มเติมนะครับลงรายละเอียดเพิ่มเติม เช่น สมมุติว่าคุณได้แผนมาแล้วนะครับแต่ว่าคุณอยากรู้เรื่องการตลาดเพิ่มเติมนะครับเรื่องเรื่องของ Channel เพิ่มเติมละกันนะครับคุณก็ควรจะต้องไปแตกนะครับไปลงรายละเอียดในตัวของ Channel มากขึ้นว่าคุณจะไป target ลูกค้าผ่านช่องทางไหนยังไงได้บ้างนะครับสุดท้ายนะครับผมขออวยพรให้ธุรกิจของคุณที่เกิดจากการเขียน Business Model Canvas ครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ